ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนรัชดาภิเษกนะครับ จากแยกพระราม 4มุ่งหน้าไปแยกอโศกนะครับ บรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ก็ตกตลอดนะครับ อยู่หน้าสวนเบญจกิตินะครับตรงนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกอโศก วันที่1นะสวนสาธารณะเขาจะเปิดนะ นี่คือแยกอโศกนะครับถนนสุขุมวิท เลี้ยวขวาก็ไปเอกมัย เลี้ยวซ้ายก็ไปปทุมวันนะครับ มารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งกับถนนอโศกนะครับ ไปออกเพชรบุรี ถนนสุขุมวิทนะครับตรงนี้สี่แยกอโศก ผมจะตรงไปเส้นอโศกนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะสายสีน้ำเงิน วันนี้อาจจะไม่มีแดดอีกแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนอโศกนะครับ ไปออก เพชรบุรี อีกไม่นานนะครับ เราก็จะเห็นถนนอโศกเป็นถนนไร้สายกันแล้วนะครับ ก็วิ่งมาแป๊บเดียวเองนะ ก็จะมาออก เพชรบุรีนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับมสวนะ ฝั่งขวานะ ศรีนครินทรวิโรฒนะครับ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะ คลองแสนแสบนะครับสะพานมิตรสัมพันธ์ ตรงไปก็จะไปพระราม 9นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปทาง ประตูน้ำนะ นี่คือถนนเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีตัดใหม่นะ มุ่งหน้าไปทางประตูน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาสายไฟสายสื่อสารลงดินแล้วนะ ฝนก็ยังมีละอองอยู่นะ มันเป็น ละอองมาจากรถที่วิ่งนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแยกมิตรสัมพันธ์นะ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าถนน ซ.นานานะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปนิคมมักกะสัน เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้า ซ.นานา เลี้ยวมาทางนี้นะครับก็เป็นสุขุมวิทซอย 3นะครับ ซ.นานา ก็ มี ท่าเรือด้วยนะตรงเนี้ยคลองแสนแสบนะครับ นี่คือ ซ.นานานะครับ ที่มีท่านผู้ชมนะครับบอกว่าให้อยากให้มารีวิวนะครับ ซ.นานา ให้ดูนะครับก็ไม่มีเสาไฟฟ้านะ ไม่มีสายสื่อสาร เมื่อก่อนนี่ถือว่าคึกคักมากเลยนะ ซ.นานาเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ แยกนานานะครับข้างหน้านี้เลี้ยวซ้ายเราก็จะไปอโศก เดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะไปทาง ราชประสงค์นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับสุขุมวิท ซอย 2เองนะ ตะกี้ออกมาจากซอย 3ถนนสุขุมวิทก็มาสุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับทางรถไฟ ใต้ทางด่วน มาทางนี้ก็เป็น ถนนเพลินจิตแล้วนะ ซอยร่วมฤดี สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าถนน วิทยุนะ นี่คือแยกเพลินจิตนะครับ ถนนวิทยุนะครับ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุด้วยรถกระบะเสียหลัก เสาไฟล้มทับ นี่คือบรรยากาศของถนนวิทยุนะครับ ถนนที่มีสถาน เอกอัครราชทูตนะครับ หลายๆประเทศนะครับ ตรงนี้เยอะมากเลย ถือว่าเป็นถนนที่ต้นไม้เยอะนะครับร่มรื่น ก็มาถึงแยกสารสินนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป ถนนสารสินนะไปออกราชดำริ ฝั่งซ้ายก็เป็นซอยร่วมฤดีนะครับไปออกเพลินจิตนะ แยกสารสินนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ โอ้น้ำขังเลยนะฝนตกเมื่อคืน นี่ครับสวนลุมพินีสวนสาธารณะนะครับ แห่งแรกของกรุงเทพเลย ฝั่งขวานะครับด้านซ้ายก็เป็นสถานี ตำรวจนะครับสน.ลุมพินี มันไม่มีแดดนะครับวันนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ พานั่งรถเที่ยวกันวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ฝนก็ยังลงอยู่นะ ด้านซ้ายก็เป็นโครงการนะครับวัน Bangkok นะครับ เนี่ยในพื้นที่120ไร่เลยนะตรงนี้นะ ถือว่าพื้นที่นี่กว้างใหญ่มากนะครับ ตรงสวนลุมไนท์บาซ่าเก่านะครับ ตรงนี้ก็มาถึงแยกวิทยุนะครับผมจะไปทางสาทร อันนี้คือแยกวิทยุนะครับสะพานไทยเบลเยียม ออกซ้ายก็จะไปคลองเตย ออกขวาก็ไปหัวลำโพงนะ มาที่ถนนสาทรนะครับ สาทรใต้นะ มุ่งหน้าไป แยกสาทรครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนแน่นอนแล้วครับวันนี้ ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ที่จะเอาสายไฟลงดินนะครับ แต่ว่า กว่าจะเสร็จก็คงจะใช้เวลากันหลายปีอยู่นะครับ ถนนสาทรนะครับ ตึกสูงเยอะแยะนะ นี่ก็เป็นซอยสวนพลูนะครับฝั่งซ้าย ข้างหน้านี้ก็จะเป็น แยกคอนแวนต์นะครับเลี้ยวขวาก็ไป ออกสีลม สกายวอล์กช่องนนทรีนะครับตรงนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin สวัสดีครับ